มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double แปด ตาฉันแล้ว เก้า Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ว้า
ดวงไม่ดีเลยวันนี้